อ่านะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านพี่เก๋นะครับ <laughs> ร้านอะไรครับมาดูครับว่าอ่านี่ครับร้านส้มตำดีเจหลวงพระบางณหัวหินครับอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเมนูก่อนเลยนะฮะเมนูนะครับนี่ครับเมนูราคาถูกมากเลยนะครับ นี่อ่ามาดูนะครับเมนูแรกกันเลยดีกว่านะครับ ส้มตำดีเจหลวงพระบาง
ใช่ครับ
นะครับอ่ะมีความแบบทำไมแบบต้องตั้งชื่อ ต้องตั้งชื่อชื่อนี้
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบสไตล์สไตล์เพื่อชีวิต
อ๋อ
สไตล์ที่แบบคล้ายๆคุณพี่แอดเลยว่าอย่างนั้นนะนะสไตล์พี่แอดแบบสไตล์บุกสไตล์ลุย
อ๋อ
ก็คือเป็นคนที่ชอบชอบชิมชอบลองอะไรที่แปลกๆใหม่ๆคือชอบ
อืม
ก็คือส้มตำหลวงพระบางนี่คือได้ไปกินที่ลำปางลำปางคือต้นตำรับ คือส้มตำหลวงพระบางก็คือจะมีใส่กะปิลงไปด้วยกะปิลงไปแล้วทำให้รสชาติอาหารก็คือกลมกล่อมแล้วมาคลุกเคล้ากับเส้นมะละกอ
อืม
แล้วมันก็จะอร่อยมากๆ
อืมนะเอาตัวนี้นะครับสุดยอดมากๆนะครับสำหรับเมนูส้มตำดีเจหลวงพระบางนะครับ มาต่ออีกเมนูนี้นะฮะใครเห็นแล้วก็สะดุดตานะครับ ส้มตำผัวเบื่อนะฮะ <laughs> อ่ะ
ส้มตำผัวเบื่อนะคะก็
อันนี้มันต้องต้องดูลึกๆหน่อยๆใช่ไหม
ต้องดูลึกๆหน่อยๆเมนูนี้เป็นเมนูเด็ดของที่ร้าน
เออ อ่า
สำหรับสาวๆสาวๆที่ชอบแบบชอบรสจัดคือผู้สาวสาวๆแบบรสคือแบบรสจี๊ดจ๊าดอะไรประมาณนี้ชอบแบบร้อนแรงอะไรแบบนี้ต้องสั่งเมนูนี้
อืม
เท่านั้นมาที่ร้านส้มตำดีเจหลวงพระบางต้องสั่งเมนูนี้
อ่านะครับส่วนประกอบหลักๆก็คือหอยลายนะฮะ
หอยลาย
เออนะครับต่อมานะครับเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับ ชื่อว่าส้มตำรวมดีเจก็คือเอาผลไม้
ผลไม้ทั้งหมดที่เป็นผลไม้ของเมืองไทยเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลก็เพื่อสุขภาพนะคะที่อยู่ในช่วงรายการที่ดีเจเก๋จัดก็คือสมัยเอ่อสมัยขับฮอตบันเทิงก็คือจะเพื่อสุขภาพทั้งนั้นก็จะมีแอปเปิลมีองุ่นมีเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อฝรั่ง
อืม ได้
ชมพู่สับปะรดมะเขือเทศมารวมกันแล้วมาคลุกเคล้าให้ได้สามรสสามรสชาติแล้วก็เอากุ้งแห้งโรย
อืม
สุดยอดค่ะ
สุดยอดเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ มาดูกันต่อนะครับกับเมนูต่อไปนะฮะเมนูนี้เลยนะครับ ก็คือส้มตำร้อยล้าน โอ้โห กินเมนูนี้จะต้องแบบ จะได้ร่ำรวยหรือเปล่าประมาณนั้น
ร่ำรวยค่ะเมนูนี้
นี่
เมนูนี้คือคิดเอง
อืม
คิดเองเป็นคนที่ชอบทานปูม้าอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบทานปูม้าแล้วปูม้าในเมืองหัวหินเนี่ยสดอย่าบอกใครทุกวันแต่ปูม้าที่นี่คือไม่ได้ปูม้าก็คือเราซื้อปูม้ามาดองแต่ถามว่าดองไม่ใช่ดองน้ำปลาอย่างเดียวเราปรุงรสด้วย
เนี่ย
เราปรุงรสให้ได้ให้ได้กลมกล่อมจะไม่เค็มเกินจะไม่อะไร
อืม
ก็คือเราจะไม่ใช้น้ำปลาอย่างเดียว เราจะปรุงรสในการดอง ดองประมาณหนึ่งวันแล้วก็ออกมาขาย ก็คือเขาเรียกส้มตำร้อยล้านรสชาติจริง
สุดยอดมากๆนะครับสำหรับส้มตำร้อยล้านนะครับปูม้านั่นเองนะครับแล้วใครมานะครับก็ อีกหนึ่งเมนู
ใครมาต้อง
ต่อไปก็คือเมนูนี้เลยนะฮะส้มตำลืมไม่ลง <laughs> นะแสดงว่ามาที่นี่นะครับ
เขาต้องลืมไม่ลง
ต้องติดใจนะติดใจแบบว่าลืมไม่ลงกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งส่วนประกอบหลักๆก็คือปลาหมึกขาว
ใช่ส้มตำปลาหมึกตัวใหญ่ๆปลาหมึกตัวขาวๆคือลอกหนังออกไม่ให้มีเยื่อของปลาหมึกคือเอาตัวขาวล้วนแล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆใส่ผลไม้ใส่มะละกอแล้วก็จะใส่มะม่วงให้มันได้สามรสก็ใส่ปลาหมึกขาวลงไป
อ่า
สุดยอดค่ะเขาเรียกว่าลืมไม่ลงจี๊ดจ๊าด
อืมลืมไม่ลงนะฮะอันนี้ส้มตำต่อไปนะเป็นส้มตำแม่ไม้ <laughs> โดนแฟนทิ้งหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้น เพิ่นเจ้าของร้านเป็นไม้ก็เลยตั้งชื่อให้ชวนน่ากินอะไรประมาณนั้นนะ
โอ้ โห เออนะก็เลยแบบใครมาเนี่ยต้องลองนะกับเมนูนี้นะฮะ
ใช่ใครมาต้องลองใครมาต้องลอง
แล้วมีคนถามว่ามีส้มตำส้มตำพ่อไม้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักระยะนะคะเดี๋ยวจะคิดสูตรก่อนส้มตำพ่อไม้
เออนะฮะอ่าอันนี้ส้มตำข้าวโพดไข่เค็มนะฮะก็จะเป็นส่วนผสมของข้าวโพดแล้วก็ไข่เค็มหลักๆเลย
ได้เป็นส่วนผสมของข้าวโพดแล้วก็จะใส่ไข่เค็มลงไป
นะส่วนเมนูนี้นะอ่ากำลังนั่งนั่งแทะอยู่เลยนะฮะเป็น
หงปีกหัก
อ่าหงปีกหัก
ขายดีที่สุด
ขายดีนะเพราะว่า
ขายดีขายดีขายดี
อร่อยมาก
คนต้องสั่งทุกโต๊ะต้องสั่งคือหงปีกหักหมักให้เข้าที่แล้วก็มาทอดหนึ่งวันแล้วก็มาทอด
ๆอืม อ๋อมันมันแบบแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ก็คือ เอ่อที่อื่นไม่ไม่รู้ว่าส่วนผสมเขาทำยังไงแต่ว่าที่นี่ก็คือเราต้องหมักให้ได้ที่ แล้วก็แช่ในตู้เย็นห้องเฟรชหนึ่งวันแล้วก็มาทอดขายมันจะไม่เค็มเกินมันจะรสกลมกล่อมเข้าถึงเนื้อถึงกระดูก เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
อ่าฮะ
นะ
โอ้โหอร่อยมากๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะมาที่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ เมนูหงปีกหักครับมาต่อด้วยกับเมนูต่อไปนะเมนูนี้นะครับได้ฟังแล้วได้ยินแล้วนะครับก็คงจะตะลึงนะตับหวานดีเจ
ได้เอ่อได้เขาเรียกว่าได้ดูในเฟซหรือว่าของ Smile เอฟ เอ็ม ของคลื่นร้อยสองของเราบอกว่าอยากกินจริงๆนะคะตับหวานดีเจถ้าอยากกินต้องมาชิมที่ร้านส้มตำดีเจหลวงพระบางอย่างเดียวเท่านั้น
<laughs> เท่านั้นเลย
ว่าจะหวานแค่ไหน
นี่นะฮะอ่าต่อมานะครับอันนี้เป็นลาบหมูเวียงจันทร์
ได้ลาบหมูเวียงจันทร์ก็จะแปลกกว่าที่อื่น ก็คือจะใส่ถั่วงอกลงไปถ้าใครถ้าใครใครไม่ชอบกินถั่วงอกก็คือเราจะไม่ใส่ให้
อืม อ่า
ใช่
ครับอ่ามาต่อกันด้วยกับอีกหนึ่งตัวตัวนี้นะเมื่อกี้ก็ได้ลองแล้วนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับดีเจ
ตกครก
ตำครก
นะ
นะดีเจตำครกตอนแรก
ก็ต้องก็ต้องฟังชื่อเมนูนิดนึงว่าว่าดีเจตกครกก็คือดีเจต้องตัวใหญ่ๆคล้ายๆหมูอะ
อ่าดีเจ
แล้วก็ตกลงไปในครกอะไรประมาณนี้นะ
ดีเจตกครกใช่ไหม
ก็คือเราใช้หมูย่าง
อ๋อครับผม
หมูย่างหมักได้ที่แล้วก็เอามาย่าง
อืมนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่นี่นะจะแบบแตกต่างจากที่อื่นมีนะฮะก็คือ ข้าวเหนียวลืมผัว
ก็คือเราอยากเน้นเพื่อสุขภาพนะคะ อย่างข้าวอย่างข้าวข้าวสวยข้าวเปล่าธรรมดา เราก็จะไม่ใช้ข้าวเปล่า เราใช้ข้าวมันปูหรือว่าข้าวกล้อง คือให้ทานเพื่อสุขภาพทั้งนั้น แล้วก็สำหรับข้าวลืมผัวนี่คือ เราก็จะคือเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าตามภาษาอีสานคือเขาเรียกข้าวก่ำข้าวก่ำของว่าภาคอีสานก็คือข้าวเหนียวดำนั่นเอง
อืม ครับผม นะยังมีอีกหลากหลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องนางสองแดดนะฮะน้องนางสองแดด
น้องนางสองแดดก็คือจะหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว แต่เพียงแค่ว่าเราตากสองแดดก็คือตั้งชื่อให้น่าทาน นะคะ
ครับ
ก็คือเรียกเป็นไอเดียไอเดียของเจ้าของร้านนะ
อืมนะครับรวมไปถึงต้มแซ่บหมูเอ็นเนื้อนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือลาบหมูทอด
ใช่ อันนี้ลาบหมูทอด
อ่า
คือสูตรนี้ก็คือจะมาจากดั้งเดิมของครัวบ้านเฮา
อืม
อันนี้เราซื้อสูตรของเฮียชาญมานะเฮียชาญผู้ใหญ่ใจดีนะ
อ่า นะครับก็สำหรับร้านครัวบ้านเฮาก็แบบสุดยอดอยู่แล้วนะฮะ
สุดยอดอยู่แล้ว
นะครับก็ อ่ามีอะไรจะฝากฝากถึงแฟนเพจเราบ้างครับ
ก็ อยากจะฝากนะคะ ชาว Smile เอฟ เอ็ม แล้วก็แฟนเพลงชาว หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ ดีเจเก๋ก็ฝากร้านของส้มตำดีเจหลวงพระบางนะคะ ลงมาแวะชิมอย่าผ่านเลยนะคะ ขับรถมองซ้ายหรือมองมองขวานะคะ มองหาร้านส้มตำดีเจหลวงพระบางณหัวหินค่ะ
อ่านะถึงแม้ร้านร้านเราจะเล็กแต่ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับก็
ค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ
แวะกันเข้ามานะครับพูดคุยทักทายกันได้นะฮะอย่าลืมนะฮะมาอุดหนุนกันนะครับกับร้านส้มตำดีเจหลวงพระบางณหัวหินนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับเรามี
โอเคค่ะ
อ่า สถานที่ที่แนะนำนะครับ เดี๋ยวสำหรับช่วงต่อไปเราจะมีที่ไหนนะฮะก็ติดตามกันและกันนะครับสวัสดีครับ
วิวด้านข้างมีกับฝั่งตรงข้ามวิวด้านข้าง
อ่านะฮะเดี๋ยวที่นี่นะครับก็มากันแล้วอย่างน้อยนะ
ยังได้ชมดนตรีสดนะ
มีดน ช่วงค่ำๆมีดนตรีสดด้วยนะครับ
ใช่ วิวด้านข้างวิวด้านข้าง
อ่านะครับโอเคขอบคุณมากๆเลยครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ